สวัสดีค่ะทุกคน เย้ วันนี้นะ เราอ่ะจะมาเล่าเรื่องในโรงเรียนให้ฟังนะคะ ก็อิจิโกะนะ ก็แนะนำตัวไปแล้วใช่ไหมโฮชิมะอิจิโกะซาแอนดิสนะคะ นี่เป็น channel ใหม่นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้นะ เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ในโรงเรียนให้ฟังนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออาเดล เขาชอบพูดตามอาเซียนะคะ แบบว่าทำอาเซียเป็นตัวอย่างเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วอิจิโกะก็อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็แบบพูดตามนะคะพอถึงกลับมาที่บ้านเนี่ย ก็พูดกับน้องอย่างนี้เลย พ่อแม่ส่งให้มันเรียนอะไม่ใช่มาเป็นกะหรี่ค่ะ <laughs> แล้วก็แบบอ๋อ <laughs> น้องก็แบบอึ้งแล้วก็แบบไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่อยู่ป.5 ใช่ไหม ก็คือว่าอาเซียรู้จักอาเซียเฟเรโรใช่ไหมคะ ตอนนี้ประมาณ 25,000 subscribe แล้วนะคะ ก็ยังไงนะคะอาเซียเนี่ยเคยเป็นเพื่อนเก่าของอาเดล แพง ปิงปิง วาวีนะคะ 4 คนนะ 4 คนนี้เลยนะคะ แล้วก็อาเดล เอ้ยไม่ไม่คือแบบ คืออาเซียเคยไปอยู่แต่ตอนนี้อาเซียย้ายไปอยู่อิตาลีแล้วใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราอย่าไปเศร้าใจกับอาเซียมาเลย เพราะว่าคืออาเซีย คือเวลาเขาพูดใช่ไหม ทุกคนก็คิดว่าเขาจะไม่พูดคำหยาบใช่ไหม แต่เขาก็พูดนะ อย่าลืมไปนะ บางทีก็แบบว่าเชี่ยอะไรมึง อะไรอย่างนี้เลย แล้วก็คืออิจิโกะก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมอะไรยังไง ก็คือทุกคนอ่ะบอก คือเท่าที่อิจิโกะฟังมานะคะ เคยเป็นเพื่อนกับอาเซียมาก่อนใช่ไหม เท่าที่อิจิโกะฟังมาเนี่ย อาเซียก็พูดคำหยาบตลอดเลยเวลา แล้วแม่งแบบชอบยุ่งเรื่องเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อิจิโกะก็ไม่เข้าใจทำไมต้องพูดคำหยาบด้วย เป็นทั้งดาราตอนนี้ออกจากวงการแล้วก็จริง แต่ว่าตอนที่เป็นดาราก็ยังพูดคำหยาบอะแล้วเวลาลงคลิปอะไรไปใช่ไหมคะ อาเซียก็จะไม่เคยพูดคำหยาบใช่ไหม แต่เรื่องจริงไม่ใช่ ทุกคนต้องไปหาดูในเฟซนะคะ ก็จะมีเพื่อนไอเซียอยู่ 4 คน ลองไปหาในเฟซดูนะคะ ที่บอกเป็นกะหรี่อะไรสักอย่างไม่รู้ แล้วก็แบบเดี๋ยวลองไปหาดูนะคะทุกคน เรามีเรื่องให้เราฟังแค่นี้นะคะ เท่าที่เราจำได้นะ เรื่องเกี่ยวกับอาเซีย แล้วก็เพื่อนๆอีก 4 คนของอาเซียนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ ตลอดเวลาเลยค่ะ ช่วงนาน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 ขอให้ฝันดีตลอดเลยค่ะ บ๊ายบาย เย้ เย้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปแม่มนมีลงทุกวันนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย